Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho.
คำว่าโสดาบันนี้อย่าคิดว่าเป็นสิ่งที่ไกลเกินฝัน อย่าคิดว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัว อย่าคิดว่าเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ พี่น้องทั้งหลายเข้าใจใหม่คิดใหม่ โสดาบันนอนกอดลูกกอดเมีย พระพุทธเจ้าเน้นมาก เอาไปเปิดพระไตรปิฎก สังยุตตนิกายมหาวารวรรค เล่มที่ 19 ข้อที่ 1493 หน้าที่ 416 ลองเปิด เปิด เปิดไป พืดไปเลยตั้งแต่ข้อ 1493 เนี่ยไปเป็นร้อยๆ ข้อ หลายร้อยข้อ จะเน้น จะตอก จะย้ำธรรมอันนี้ ให้พระเนี่ยไปเที่ยวสอนคนในเรื่องธรรมอันนี้ ธรรมสี่ประการเนี่ย คือถ้าเธอทั้งหลายสามารถทำให้มหาชนทั้งหลายตั้งมั่นในธรรมสี่ประการนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่มีการกระทำประโยชน์อะไรที่จะยิ่งใหญ่กว่าในศาสนานี้ การที่เธอนำพหุชนเหล่านั้นให้ประดิษฐานมั่นในอริยไญยธรรม ธรรมอันจะนำออกเสียจากทุกข์แก่จิตใจเขาทั้งหลาย อริยไญยธรรม ธรรมอันประเสริฐที่จะนำออกจากทุกข์แก่มหาชนเหล่านั้น เธอเหมือนกับหอบ เหมือนกับหิ้ว เหมือนกับจับ เอามหาชนเหล่านั้นไปตั้งไว้บนสวรรค์ เธอได้ปิดประตูอบายแก่เขาเหล่านั้นแล้ว เขาเหล่านั้นไม่มีโอกาสตกนรก ไม่มีโอกาสเป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน ขีณนิรโยมหิ นรกสิ้นแล้ว ขีณปิติวิสโยมหิ เปรตวิสัยสิ้นแล้ว เขาจะไม่เป็นเปรต ขีณติรัจฉานิโยนิ เขาจะไม่เป็นเดรัจฉานอีกแล้ว อวินิปาตธัมโม ไม่มีทางอีกแล้วที่เขาจะตกต่ำไป นิยโต เที่ยงแท้ สัมโพธิปรายโน เที่ยงแท้ที่เขาจะตรัสรู้ในเบื้องหน้า นิพพานเป็นพระอรหันต์ได้ แต่ช่วงนี้เขายังไม่ปีกกล้า เขายังไม่ขาแข็ง เธอทั้งหลายจงไปชักชวน ไปวิงวอน ไปดึง ไปชี้ ไปแจงเขาให้ตั้งมั่นในธรรมสี่ประการนี้